กระต่ายน้อยขนฟูสีขาว ตาโตแวววาว และโบสีชมพูบนหัว กำลังกระโดดดึงๆท่ามกลางทุ่งดอกไม้ที่บานสะพรั่ง แสงแดดอ่อนๆ ทอแสงระยิบระยับ เธอชอบเก็บดอกไม้สีสวยมาถักเป็นมงกุฎ ขณะที่กระต่ายน้อยกำลังเล่นสนุก เธอก็พบแสงเรืองรองระยิบระยับใต้ต้นไม้ใหญ่ เมื่อเข้าไปใกล้ เธอพบไข่ใบหนึ่งที่เปล่งประกายราวกับอัญมณี มันเป็นของใครกันนะ กระต่ายน้อยตัดสินใจออกเดินทางเพื่อตามหาเจ้าของไข่ ระหว่างทาง เธอได้พบกับเพื่อนสัตว์ป่าต่างๆ เช่นนกฮูกผู้รอบรู้ เม่นขี้อาย และกระรอกจอมซน ทุกตัวช่วยกันหาคำตอบว่า ไข่ลึกลับนี้เป็นของใคร หลังจากการเดินทางแสนสนุก กระต่ายน้อยพบว่ามีมังกรตัวจิ๋วสีทองกำลังมองหาไข่ของตัวเองอย่างกระวนกระวาย เธอรีบนำไข่ไปคืน และไม่นานนัก ไข่ก็ฟักออกมาเป็นลูกมังกรตัวน้อย น่ารักน่าชัง มังกรจิ๋วดีใจมาก และขอบคุณกระต่ายน้อยอย่างสุดหัวใจ ทั้งสองกลายเป็นเพื่อนรักกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และทุกๆเช้า กระต่ายน้อยกับมังกรน้อยจะมานั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันใต้ต้นไม้ใหญ่